สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ Good morning อเมริกานะคะ ตอนนี้ก็เวลา 7โมง47 นาทีค่ะ หลังจากที่ทำอาหารเช้าให้คุณสามีแล้วนะคะ คือเธอ work from home เนาะ เธอก็ คือ work from home เธอก็จะต้องทานอาหารเช้า 7 โมงเนาะ แล้วก็เริ่มทำงานที่ 8 โมงตามปกติเหมือนไปทำงานที่บริษัทนะคะ ของเธอเนี่ยเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทำเป็น egg sandwich นะคะ ก็คือเอา liquid egg เนี่ยเป็น ไป scramble นะคะ ไปคลุกให้สุกแล้วก็ใส่ toast นะคะ whole wheat toast แล้วก็เบคอนนะคะทำเป็นแซนด์วิช stack like that นะคะ แต่ว่าวันนี้ของรู้สึกคนเองนะคะ วันนี้นะคะทำเหมือนเมื่อวานเลยที่ลงรูปนะคะ วันนี้จะทำให้ดูก็คือว่าเป็น fruit salad กับ Greek yogurt นะคะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะ สวัสดีค่ะเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ คุณเจี๊ยบ คนสวยคนเก่งนะคะ เป็นลิเกที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยพบเคยดูเคยเห็นมาเลยค่ะ <laughs> คือถ้าเรามีนะคะอุปกรณ์ก็คือว่าเครื่องที่เราจะใช้ก็คือเป็นโยเกิร์ตนะคะ รสชาติธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็น 0% นะคะ ไม่หวานมากนะคะ เราก็ใส่โยเกิร์ตไปเลยค่ะ ใส่ bowl เนาะ ใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เอาโยเกิร์ตใส่ถ้วยเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วคราวนี้ ก็มีผลไม้นะคะ เป็นผลไม้รวมที่เราซื้อไว้เป็นแพ็คนะคะ เขาก็จะหั่นมาเรียบร้อยเลย เป็น pre-cut เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือกตามชอบเลยค่ะ พี่ก็จะใส่เป็นรสสุคนจะใส่เป็นตัวอันนี้แคนตาลูปนะคะ เมลอนแคนตาลูป pineapple pineapple ก็คือสับปะรด เมลอนก็คือตัวเขียวๆอันนี้นะคะ แคนตาลูปตัวสีส้มๆเนาะ โอเค เราก็ใส่ไปเลยตามชอบค่ะ อันนี้ซื้อมาได้ 3 วันแล้วเขาก็เริ่มที่จะแบบว่าเป็นน้ำๆแล้วแต่ว่าก็ยังสดอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ อาหารเช้าของพี่รสสุคนนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ด้วย ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆผลไม้นะดีมาก ทานเลยค่ะ มีบลูเบอรี่ด้วยนะคะบลูเบอรี่นะคะ ตอนมาเมืองอเมริกาใหม่ๆจะเล่าเรื่องให้ฟัง ออกเสียงไม่ถูกบลูเบอรี่คนไทยเราอะเนาะหลังสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปสั่งอาหารแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าเราพูดอะไร blue blue B L blue blue blueberry blueberry หรือ straw strawberry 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 อยู่ไปอยู่มามันได้เองค่ะ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เรียนกับคุณครูที่เป็นชาวต่างชาติ เราเรียนกับคุณครูที่เป็นคุณครูภาษาคุณครูคนไทย และสอนภาษาอังกฤษเนาะลิ้นเราเนี่ยมันก็จะไม่ไปอยู่แล้วใช่ไหมอย่างตัว L L L อย่าง love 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 เราก็พูด love love ก็ love love ก็คือรัก แต่ว่าพอมาพูดที่นี่ love ไม่มีใครเข้าใจ love love I love I love we love V สามีชื่อคุณเควินนะคะ คุณเควินเควิน อย่างคนไทยเราก็จะเรียกเควินเควินใช่ไหมคือสำเนียงเราอ่ะก็จะอย่างนี้ไง วันนั้น จะต้องไปรับยาให้สามี ก็คือที่ประเทศต่างประเทศนะคะ ส่วนมากเนี่ยเวลาที่เราไปหาหมอก็จะต้องไปหาหมอตามนัด จะต้องโทรไปก่อนเข้าไปนัดกี่โมง แล้วเขาก็จะสั่งยาให้เรา สั่งยา แล้วก็เราก็จะต้องไปรับยาอีกที่หนึ่ง ไม่ได้ว่าที่สถานที่ไปหาหมอถึงโรงพยาบาลของเราที่จะมีครบวงจรนะคะ อย่างเช่น บ้านเราไปหาหมอปุ๊บออกไปรอห้องตรวจไปห้องตรวจปุ๊บหมอสั่งยา แล้วก็ไปรอรับยาช่อง3ช่อง2อะไรอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ ที่นี่ไปตรวจปุ๊บ อ่ะหมอคุยคุยคุยตรวจอาการเสร็จโอเค เธอไปรับยาที่ไหน รับยาใกล้ๆบ้านอยู่ตรงไหนเป็นศูนย์ pharmacy ของเขานะคะ เป็นศูนย์ยาสั่งยา ของพี่นะ CVS ก็คือเขาก็จะสั่งส่งอีเมลไป แล้วเราก็วันนั้นนะแฟนพี่ไม่ได้ไปเขาไปทำงาน ก็ไปรับให้เขาก็ไปต่อคิว เขาก็ถามฉันช่วยอะไร ฉันบอกอ๋อ I would like to pick up a prescription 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 ก็คือ ใบสั่งยา ฉันมารับยาให้สามีฉัน เขาก็ถามชื่ออะไร เควินเคลลี่ what นางทำหน้างง what Kevin Kelly ก็ค่อยๆออก accent ขึ้นมาอีกหน่อย ก็ยังไม่เข้าใจ คราวนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยถามเขาว่า Could you please give me a pen and paper? I will write it down for you. คือเอาปากกามา เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเขียนให้เลยละกัน เพราะว่าเธอฟังอ่ะ เธอก็ไม่เข้าใจฉัน ก็เขียนให้เขาไป คือเนี่ยดูสิ ขนาดว่าเราอ่ะ อยู่มาตั้งนานนะ คือลิ้นเราไม่ได้ไปอย่างเขา เราไม่ได้มีการเรียน เราไม่ได้เรียน ที่ถูกต้องในการออก ในการใช้ลิ้น อะไรอย่างนี้ไง คือถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกค่ะ แต่เธอนะต้องเข้าใจฉันนะ เธอต้องรู้จักเรียนเหมือนฉัน ฉันน่ะพูดได้สองภาษานะจ๊ะไม่ได้พูดภาษาเดียวเหมือนเธออะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นเรื่องขำๆ คืออย่างตอนนี้ก็เลยพูดชื่อสามีได้เลยค่ะ เป็นเรื่องขำขันไปเลย Kevin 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 ไม่ใช่เควิน ตอนแรกก็เรียกสามีเควิน ลูกๆเขาก็ขำ ทำไมเราเรียกสามี ทำไมเรียกพ่ออย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น Kevin Kevin V V N N N V Kevin Kevin ตอนนี้เพิ่งจะได้มาถึงบางอ้อรู้จักชื่อสามีที่แท้จริงและก็เรียกได้อย่างถูกต้องเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองค่ะ <laughs> เห็นไหมมันก็มีเรื่องขำมีเรื่องให้เราได้เรียนรู้มีอะไรแบบ นะการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันก็มีหลายอย่างเอาแล้วเราก็กลับมาที่ Fruit salad with Greek yogurt นะคะ Greek Greek G R E E K cake cake เห็นไหมได้นะมันต้องมีอย่าไปคิดว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยอุ้ยเป็นชาวดัตช์จริงๆแล้วเนี่ยมี3สัญชาตินะคะพี่รู้สึกคนอะ มีสัญชาติไทย เนี่ย 100% เลยแล้วก็สัญชาติอเมริกัน แล้วสัญชาติที่3เนี่ยกึ่งกึ่งนิดนิดหน่อยหน่อยเวลาพูดภาษาอังกฤษชาวดัตช์ ดัตช์ rich อุ้ย ชาวดัตช์อุ้ยสวัสดีค่ะคุณจามารีกำลังจะพูดว่าตัวเองนะมี3สัญชาติแล้วก็มาทำ วิธีการทำอาหารเช้าของรสสุคนคือ Greek fruit salad fruit ไม่ใช่ฟุตนะคะไม่ใช่ฟุตที่เท้านะ fruit salad เท้าสลัดก็ไม่ใช่นะคะ fruit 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 salad with Greek yogurt นะคะก็คือ <laughs> มาทำสลัดแล้วก็มาพูดถึงวิธีการออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษอะไรยังไงเล่าถึงความตลกของตัวเองแม่จามารีก็ไปดูย้อนหลังก็ได้นะคะว่าชื่อสามีตัวเองก็ยังเรียกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเพราะว่าสำเนียงไม่ได้ลิ้นไม่ไปลิ้นยังแข็งอยู่แล้วก็บอกน้องเขาว่าพูดภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องการพูดภาษาอังกฤษนะสำเนียงภาษาอังกฤษต้องเป็นชาวดัตช์ด้วยไม่ใช่พูดภาษาดัตช์นะ Dutch rich เพราะว่า มันต้องไปอ่ะไม่งั้นเขาไม่เข้าใจ ฝรั่งไม่เข้าใจยิ่งมาอยู่ต่างชาติเนี่ยยิ่งถ้าเจอฝรั่งที่เขาไม่เคยไปเที่ยวเมืองไทยหรือเขาไม่เคยออกนอกประเทศเขาเลยนะคะเขาจะ stuck อยู่เขาจะเป็นแบบนั้นนะแบบว่า ไทยแบบว่าไทยไม่ no เป็นอเมริกันจ๋าเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจสำเนียงเรานะ even sometimes เวลาไปทำงานนะคะเขาต้องพูดแบบว่าเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ lunch special หรือ dinner special อย่างเงี้ยต้องพูดให้เขาฟัง oh today we have a lunch special so dinner special blah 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 เราต้องพูดให้เขาฟังหมดว่า what kind of sauce how to prepare โดยให้เขาเห็นภาพแล้วเขาอยากทานใช่ไหมคราวนี้พอเราพูดเสร็จแนะนำตัว I'm Rose very nice to meet you will be your serving today blah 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 พอหันหลังกลับมา นางบอกว่า นางพูดกับเพื่อนนาง I don't understand what she talking about <gasps> เขาพูดอย่างนี้เลยนะเราเนี่ยใจตกเลยตอนนั้นทำงานโรงแรมฝรั่งเนาะโรงแรมฝรั่งเสร็จแล้วคนนี้เราเนี่ยใจตกเลยเรารู้สึกคนก็หันไปเลยค่ะตอนนั้นยังไม่ทันได้เป็นมนุษย์มงคล ยังไม่ทันมงคลยังไม่รู้จัก หันไปเลยค่ะ Excuse me ma'am would you like me to read it for you again I'm sorry, my English is not good. I wasn't born here and I try so hard to learn in English. I'm sorry. Next time when you come back, I promise I will do better. แบบว่า put a guilty stick ให้กับมาดามคนนั้นเลยคือแบบว่า พูดให้นางรู้สึกผิด พูดให้นางรู้สึกว่า ให้เพื่อนต่อหน้าเพื่อนนางอ่ะ ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเหยียดมากเลยอะไรเงี้ยเขาเนี่ยเหยียดเรามากเลยที่เราเป็นเอเชียแล้วเราพูดสำเนียงเขาไม่ได้อะไรเงี้ยทำไปได้ คุณยายน่ะเขาอายุเยอะแล้วนะแล้วทุกคนแบบ เดี๋ยวนั้นเลยทันควันเลยพอได้ยินปุ๊บใจเนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเธอว่าฉันเหรอ เธอว่าฉันเหรอว่าฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เธอไม่เข้าใจฉันเหรอแบบ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ เข้ามาพบกับเพจของคุณปรินแล้ว มนุษย์มงคลรวยเฮงอย่างดีแล้วสุคนก็เบาใจโล่งค่ะ ไม่มีการตอก คือนึกในใจอย่างเดียวไม่เป็นไรค่ะป้าไม่เป็นไรนะคะมาดาม มาดามไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ารู้สึกคนก็ทำดีที่สุดแล้ว เราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเห็นไหมอะไรมันก็ง่าย อะไรมันก็คล่องแล้วค่ะ วางใจให้เบาเนาะโอ๊ยโยเกิร์ตดิฉันเน่าค่ะเน่าแล้ว นี่นะคะ โอเค อันนี้นะ กรีกโยเกิร์ตนะคะกรีกโยเกิร์ตหรือว่าโยเกิร์ตอะไรก็ได้ที่มีเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผลไม้รวม เสร็จแล้วดูกล้วยค่ะ กล้วย กล้วยนะคะ ดูปากกล้วย อาจจะดำนิดหน่อย ไม่เป็นไร นี่แหละของดีเพคะ เพราะว่ามันหวาน โอเคนะ เดี๋ยวจะเอามีดมาหั่นรอแป๊บนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ หั่นไปเลยค่ะ คือ breakfast น่ะ คือเหมือนกับรวมสองมื้อเลย breakfast and lunch เขาเรียกว่า brunch นะคะ B R U N C H brunch brunch นะคะ brunch ก็คืออาหารเช้าและอาหารกลางวันสมมติว่าอย่างวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีการทำ Sunday brunch ตามร้านโรงแรมหรือว่าร้านอาหารที่บางคนเขาว่า เฮ้ยเธอ have you eaten yet? Have you eaten yet? คุณกินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง กินอะไรหรือยัง Have you eaten yet? สมมติว่ามันเป็นช่วงเวลาเที่ยงและ11โมงถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเที่ยงบ่ายโมงอะ Have you eaten yet? คุณกินอะไรหรือยัง เสร็จแล้วคราวนี้ถ้าหากว่าเขาบอกว่า No, I haven't, I haven't, no, I'm not, I'm haven't, whatever เขาตอบมายังเลย Oh, would you like to have brunch with me? I didn't have anything either, like ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย Have brunch ก็คือ breakfast and lunch สองมื้อรวมกัน ไม่ได้ว่าจานข้าว breakfast จานหนึ่ง lunch จานหนึ่งนะคืออาหาร นั่นแหละ Brunch ก็จะอยู่ช่วงเวลา 11 โมงนะคะ จนถึงบ่าย 3เขาเรียก brunch เห็นไหมเออรสสุคนว่ารสสุคนก็ทำงานอาชีพเด็กเสิร์ฟมหัศจรรย์เนี่ยมาหลายสิบปีตั้งแต่อยู่สมัยเมืองไทยรสสุคนก็มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะสึอย่างเขาเรียกอะไร อุปกรณ์อะไรใช้กับอะไร สวัสดีค่ะพี่ก้าวสวัสดีค่ะทุกคนเลย คืออย่าง soup spoon วิธีการทานซุปของสไตล์ของฝรั่งอะทานยังไง ไม่ใช่แบบว่า อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คือต้องปาดออกทานแล้วก็ปาดซุปออก แล้วก็ทานยังไง อะไรที่เรียกว่า steak knife fish knife เนาะเออ เสร็จแล้วอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวรสสุคนนะคะจะมาทำคลิปวิดีโอแล้วโพสต์ลง YouTube รสสุคนมี YouTube นะคะท่านผู้ชมYouTube Account รสสุคนเคลลี่เป็นภาษาไทยเลยค่ะ add ไปดูได้นะคะ ก็ลงการทำอาหารร้องเพลงมั่งอะไรมั่งไป เดี๋ยวรสสุคนจะเตรียมตัวหาอุปกรณ์มาให้ครบนะคะ จะมาสาธิต แล้วก็จะมาให้ดูเรื่องการ set up โต๊ะอาหารสไตล์ฝรั่งนะคะ just in case พี่น้องเรานะคะได้ไปออกเดทหรือได้ไปทานอาหารตามที่ที่เขาจัดแบบ full set เนาะจะได้รู้ว่าอุปกรณ์อะไรใช้กับอะไร อย่างเช่น fork salad fork ก็คือส้อมเนาะเขาก็จะมีประเภทส้อมสลัด ส้อมที่ใช้สำหรับสลัด dessert fork ก็คือเป็น fork ที่สำหรับขนม table spoon คืออะไร soup spoon tea spoon ใช้อะไรยังไง จะได้ถูกประเภทเนาะเวลาเราไปทานอาหาร จะได้ใช้เป็นเราจะได้ไม่รู้สึกเคอะเขิน napkin อะไรยังไง paper napkin ใช้สำหรับอาดาอะไร โอ้ good idea แล้วค่ะ เดี๋ยวรสสุคนจะออกมาทำคลิปนะคะ แล้วก็สาธิตวิธีการพับ napkin นะคะ ตอนนี้อยู่บ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะได้เอาความรู้ที่เรามีเนาะไปให้เพื่อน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 หลายคนก็ทราบอยู่แล้ว ได้ไปมีการใช้ชีวิตในกับโต๊ะอาหารที่เป็นลักษณะการทานของฝรั่งเนี่ยทราบค่ะทุกคนคือแต่ว่าเรามาเพิ่มเติมเนาะมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน โอเค แล้วนี่พอดีโยเกิร์ตรสคนบูดโอเคนะ อันนี้ไหมคะโยเกิร์ตผลไม้รวมกล้วยและทุกอย่างเลยเสร็จแล้วรสคนมีอันนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นมีโอเมก้าสูงมากเลยนะคะ กี่ชั้นนะสามชั้นสี่ชั้นเอาไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น <laughs> คือมีโอเมก้า3นี่นะคะ เป็น flaxseed นะคะแล้วสุคนก็โรยเลยค่ะ โรยเลยเพคะท่านผู้ชม มันจะเป็นไฟเบอร์ด้วยนะคะ เสริมสร้างเซลล์สมองเอ้ยเมื่อคืนฝันถึงคุณปริน ฝันว่าคุณไปนั่งที่ไหนก็ไม่รู้กับคุณปรินแล้วก็ไปเจอพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เคยทำงานด้วยกัน แล้วก็เขามีปัญหากับแฟนเขา ในฝันนั้นนะคะแล้วก็ผู้ชายคนนั้นน่ะดื่มเบียร์แล้วคุณปรินน่ะดื่มสปาย wine cooler สปายรู้จักใช่ไหมคะสปาย S P Y สปายไอ้ขวดขวดอะที่บ้านเราเครื่องดื่มอะว่าคุณปรินดื่มอันนั้นแล้วก็คุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วรสสุคนเนี่ยเป็นวิชาสรนเก่ง ตอนเรียนอะได้เกรด 4ก็เลยไปพูดกับผู้ชายคนนั้นว่า you จะต้องอย่างนั้นนะอย่างนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วรสสุคนแล้ว รู้ไหมคะว่าอะไร ในฝันนะว่าคุณปรินน่ะจับมือไว้แอบแบบนั่งคู่กันกับคุณปรินอย่างนี้นะคุณปรินน่ะจับมือดึงไว้อย่างนี้แล้วก็มองตาเหมือนกับว่า จบไม่ต้องพูดวิชาเนี่ยสรนเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วคือแบบแล้วคุณปรินก็เป็นพูดเองต้องมีอะไรเป็นไหนๆแน่เลยอะ คุณปรินบอกว่าคือเหมือนกับว่าไม่ต้องพูดนะอะไรเงี้ยไม่ต้องไปบอกเขาไม่ต้องอะไรเฮ้ย แม่สงสัยจะต้องได้ หินมงคลอีกแล้วล่ะค่ะแม่ สงสัยสรนใช่วิชาสรนใช่ค่ะ <laughs> สระเน่ <laughs> สงสัยเดี๋ยวต้องปลูก สระเน่ค่ะชอบมาก ชอบปลูกงามงาม โอเคยังไม่จบนี่เดี๋ยวมันจะ โอ้ยสำลักน้ำลายเดี๋ยวมันจะยาวยืดเสร็จแล้วพอเราใส่อันนี้เนาะรสสุคนก็มี เซซิส มาทำอาหารให้ดูนะคะแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนิดหน่อยมีนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็มาเล่นตลกด้วยค่ะ เขาเรียกอะไรอะเมื่อกี้ถามสามีอยู่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูก chia seed นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเนาะมันก็คล้ายๆกับเม็ดนางรักบ้านเราใส่เม็ดนางรักก็ได้นะเสร็จแล้วนางเอกอยู่นี่ค่ะ maple syrup นะคะ อย่างร้านอาหารฝรั่งเนี่ยเขาจะเอาผลไม้อะไปเชื่อมแล้วมันจะหวานนี่นะคะโรยเวลาโรยจะต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะไว้ <laughs> นี่ น่าทานมากเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆนะจะทำให้ทานชอบรู้แล้วล่ะหาพรสวรรค์ของตัวเองได้แล้วเป็นคนที่ชอบทำอาหารแล้วก็เห็นอะไรเนี่ย ไอเดียมันปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังมากเลย เป็นคนที่ชอบทำอาหารเห็นไอ้นู่นมาใส่ไอ้นี่แล้วเวลาที่รสสุคนทำอาหารนะคะรสสุคนไม่ชิมนะคะ เพราะว่ารสสุคนใส่ใจค่ะ ใส่ใจและก็ใส่ความสุขเชื่อเลยว่า ทุกคนเนี่ยมีพรสวรรค์ของตัวเองอย่างของน้องทรายนะคะเพจน้องทรายกูรูเพจพี่ทรายครูพี่ทรายนะคะที่ครูพี่ทรายไลฟ์สดใน Facebook แล้วบอกว่า พี่ครูพี่ทรายเนี่ยชอบเสียงของการลอกกล่องปื๊ดปื๊ดปื๊ดกล่องน้ำตาลนะคะแล้วชอบกล่องสีน้ำตาลมากเห็นไหมครูพี่ทรายก็ เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วก็กล่องที่ครูพี่ทรายเห็นก็คือส่งเยอะมากเป็นล้านๆอะเป็นจำนวนเป็นเงินล้านๆอะคิดดูนี่แหละเขาเรียกว่าฐานจิตพาไป ฐานจิตพาไป ฐานจิตมันจะพาไปให้เราเนี่ยเป็นไปตามที่ เรารักเป็นไปตามที่เราชอบรสสุคนก็ชอบทำกับข้าวเห็นอะไรก็นี่แหละเป็นอาชีพมงคลของรสสุคน ทำกับข้าวให้สามีกิน <laughs> นี่มงคลแล้วค่ะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าตานะรสสุคนนะเมาส์มอยหอยสังเวลาพูดนะหยุดไม่ได้เลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันแบบ มันมีเรื่องอะปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังเข้ามาในหัว เดี๋ยวจะเป็นยาวยืดรสสุคนก็ขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยค่ะ มีอะไรก็มาแชร์กันเนาะถ้าจะไม่ลืมรสสุคนจะไม่ลืมเรื่องวิธีการเซตโต๊ะอาหารในธรรมเนียมของฝรั่งไม่ลืมแน่นอนรสสุคนจะมาเผยแพร่กลเม็ดเด็ดพรายที่เคยได้สั่งสมความรู้มาที่เคยได้เรียนมาจาก manager ทุกท่าน คุณพี่กุศลหมื่นใจทุกท่านเลยค่ะที่เคยให้โอกาสรสสุคนที่ทำงานโรงแรมแล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตที่ดี ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณคุณปรินขอบคุณพี่ติ๊กขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนความสุขที่รสสุคนได้มีนะคะก็จะแผ่ไพศาล ไปหาทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะรสสุคนขออนุญาตไปทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ